พ่อบ้านราชาปีศาจ 472 ความแค้นทุกอย่างมันต้องจบในวันนี้ เอ๊ะ ชิ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแกคิดจะหนีไปไหนนะ กงฝงใหญ่ ท่านเจ้าสำนัก หืม เอ๊ะ แต่แกลี่เป็นคนของข้า ข้าไม่ยอมให้ใครไปขัดขวางเขาหรอกนะ ตราบใดที่ข้ายังอยู่ ก็อย่าหวังว่าจะเข้าไปวุ่นวาย เฮ้อ ไม่จำเป็น วรยุทธ์ก้าวมังกรวชิระ กองเล็บมังกรดิน เอ๊ะ ในที่สุด ก้าวมังกรวัชระของเจ้าก็สมบูรณ์แล้วงั้นสินะ ข้าได้ยินมาว่ามันเป็นวรยุทธ์ในตำนาน แต่ถ้าทำได้เท่านี้มันก็น่าผิดหวัง <laughs> ถูกแล้ว เพราะรากแขนงโพธิเจ้าเอามาให้นั่นแหละ <laughs> แต่อย่าหวังว่าข้าผู้นี้จะเมตตาเจ้าละ ยังไงวันนี้แกก็ต้องตายด้วยมือของข้า ท่านเจ้าสำนักช่วยข้าด้วย เอ๊ะ ชิ รีบไปช่วยซะ เอ๊ะ หืม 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 เฮ้ ชิ เฮ้ยวันนี้ไม่ว่าใครจะชนะหรือแพ้ ก็ไม่มีใครเข้าไปแทรกแซงช่วยเหลือได้ ชิ มาซบเลย ก็ได้หลีจิงเทียน งานวันนี้ข้าจะขอสู้ตายกับเจ้า <laughs> แบบนั้นละดี <laughs> เอ๊ะ ฮะ เอ๊ะ เอ๊ะหลีจิงเทียนเอ๊ะ เจ้าจงเกลียดจงชังอะไรข้าขนาดนั้น ถึงต้องพยายามไล่ตามสังหารข้าแบบนี้ ผมพูดฟงเลย เจ้าจำได้ไหมตอนที่ข้าเข้าสำนักประตูสวรรค์เมื่อ 80 ปีก่อน ในตอนนั้นข้าได้พ่ายแพ้ต่อเจ้าใน ภาย สามกระบวนท่า และเจ้าก็บอกกับข้าว่าข้ามีคุณสมบัติพอที่จะติดตามเจ้า ในตอนนั้น ความแข็งแกร่งของเจ้าทำให้ข้าตกใจอย่างมาก และทำให้ข้ามองเจ้าเป็นอย่างไปชั่วชีวิต หรือเป็นแบบอย่าง แต่ใน10 ปีต่อมาหลังจากที่ข้าสำเร็จวรยุทธ์ไปถึงขั้น7เจ้าก็ไม่ยอมมอบเคล็ดวิชาชั้นต่อไปให้ข้า บอกข้าเพียงว่าข้าไม่มีคุณสมบัติ แต่กลับให้ไอ้พวกผู้ฝึกธรรมดาธรรมดาในสำนักประตูสวรรค์ได้ฝึกมัน ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาข้าสาบานไว้ในใจว่าสักวันข้าจะเอาชนะเจ้าด้วยมือของข้าให้ได้ เข้าใจไหมล่ะ และตอนนี้ข้าก็ทำมันได้สำเร็จแล้ว <laughs> เอ๊ะ เพราะเรื่องแค่นั้นนะหรือ ที่เจ้าถึงต้องฆ่าข้าในวันนี้ เฮ้สำหรับเจ้ามันอาจจะเป็นเรื่องแค่นั้น แต่สำหรับข้ามันเป็นเรื่องที่แค้นไปชั่วชีวิต สำหรับผู้คลั่งวรยุทธ์เช่นข้า การฝึกฝนมันไม่มีสิ้นสุด และไม่อาจหยุดได้เพียงแค่บอกว่าไม่มีคุณสมบัติหรอกนะ ข้าผิด ถูกแล้วเป็นความผิด ข้าเอง ข้าชนะ แล้ว เอ๊ะ ผู้อาวุโสลี่ จบแล้วนะครับสำหรับตอน 472 อาจผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ขอขอบคุณที่รับชมและรับฟัง ขอขอบคุณมากนะครับ